อู้ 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 อู้
อันนี้เฟียดใหญ่หน่อย
อืม อู้
โอ้ยกู
เดี๋ยวเอาเอาเอานิ่งๆนะนิ่งๆนะ สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ครับทีมงานอืมไอ้สี นะ
มีเผียวควายแล้วครับไม่หนาครับ
กูไอ้สี อ๋อนี่เขาจะเอาเซียนก้อนนะครับมาลุยหนองสามขานะครับวันนี้นะอื
สวัสดีครับ
มครับผม นี่ นี่เขาจะใช้เป็นเบ็ดข้าว
ว่ามาตะลุยหนอง
นะครับ
ปลาปึงว่ะ
<laughs> ในการเอาเรือมาจากวังเขียวเลยนะครับ นี่นะอืม เขาจะลุยกันป้นนะครับทางในมัน เรือไอเบียร์เขานี่เนี่ยเข้าบทถึงนะครับเนี่ย เป็นเรือโฟม นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเนอเขาจะใส่กันแรงนี่นะครับ ละหนองหางโปงไว้สักคืนก่อน <laughs> คืนกันนักไปหน่อย เดี๋ยวไปดูวิธีการใส่นะครับ การปักลักเนาะนะครับเนาะ
สีบอกไปกัน
ไปละ ไปลุยเอา สามโมงไป
แค่นี้ทำอะไรเรือลำนี้ไม่ได้หรอก
<laughs> ยังเรือเบี้ยก่อนตาย
ฮะ
เรือโฟมไปมันได้ ทนอะไร
นกเป็ด
กลางนองเนี่ยเขาหมดเคยมาถึงนะครับมันจะเป็นตอไข่นะครับนี่นะ
โอ้ยลบค่อยๆอย่างเงี้ย
การปักลักเขาจะปัก ตรงข้างๆปึงนี้นะครับนี่เป็นปึงเนาะ
พอ มันก็นิ่มแล้ว
ใส่เขาจะใส่เอ็นนะครับใส่เอ็นเป็นนั้น ไม่หล่น สีเขียว นี่เขาใจสีเส้นนะครับสี สีตรงสีเส้น สีหัว ใส่จริงๆนี่ถ้าเนี่ยนี่เขาต้องมัดใส่ไม้ไว้เนาะจะไง ตีมจะจะ นี่เป็นลักแหลก เป็ดไอ้มัดไว้แปดสิบเซน โอ้ยโอ้ยตายละมันติดต่อ
รีบต้นต่อ
เดี๋ยวจนไม่เอากะ
ฮะ
ตั้งปืนมีไหมจนไม่เอากะ
เออจนต่อที่กัน
เดี๋ยว
เออเปียหมด
อย่างไปซื้อมาไหม ลูกน้ำก๊กขาท่า ก็น่ะเด็ดนอนอาบน้ำคำเด้อ
เครื่องห้อย
มันใส่ยากนะมันเป็นนี่นะครับ แล้วมาขวายขวายให้มันตันละ มีการเคลื่อนไหวกับปลดสายก็เป็นชั่วโมง วัน นักมันจะใจนักหน่อย
รักคุณ
นี่เขาจะใส่แค่สองเส้นนะครับ เตรียมมันสี่เส้น เดี๋ยวจะติดเหยื่อไปเลยหน่อยก่อนเนาะ
ครับ
แรงละตอนนี้สี่โมงนะครับ นี่เขาจะเพี้ยวโมงแล้วครับ ลงใส่ ใส่แบบติดปุ่งเลย สายเอ็นใส่เบ็ดวันนี้เขาใช้เบอร์สิบแปดนะครับของเบอร์สิบแปดเหมือนกัน ใช้ ลูกปลาหมอกับปลา ปลาสเด็ดกับปลาสลัก ใส่
ยัง
อ่าว่ามันกว้างไง เดี๋ยวลองลูกเปล่ากันวันนี้เพราะว่า แต่หน้าถ้ามันมามาทำงานเขาจะใจเขียดพอ เป็ดเขาใส่ในเขาจะมันรอดนะครับนะ
ฝากไว้นี่ก่อน ใช้ยาก
เออ ที่การเกี่ยวนะครับ ขีบหลังเนาะ
คลิปหลัง
ขีบหลัง ลักษณะ
ถ้าเกี่ยวได้คลิปหลังหัวมันจะดิ่งตรงนี้เนาะ
อืม
ปล่อย
อืมโมงนกกว้างเลยเพราะป่านี่มันรัศมีมันไปไกลมันเหมือนเขียด อ่าโอเคครับ
<laughs> ความดิ้นมันรุนแรงหน่อย
อ่า เห็นมันจะทำหัว
เดี๋ยวต้องยามให้หน่อยกัน
เออ ใช่ไหมตอกลงไปอะ
ครับ หายเสีย
นี่ก็ไหวละโอเค เดี๋ยวออกมาไก่หน่อย ไปจมประมาณนี้ครับ
เนี่ย บายบายครับนี่
อุปกรณ์ที่เตรียมลงมาคือมีมีดกับเคี้ยวนะครับ เวลาใส่นะครับก็ใส่ช่วงหนึ่งประมาณเส้นยาวกับประมาณ สักสี่เมตรนะครับหนึ่งหลังต่อหนึ่งหลัง จอกแหน่นักเลยนะครับนี่นะถ้ามันเคี่ยวดีๆนี่กินแล้วมันจะปลาไปหวานทั้งปึ้ง ใส่ชิดปึงเลยเนาะ ออกไม่หายใจนะบุ บะบุบะเตือนตีปลาน้อย มีแค่ก้าละไอ้สีเฝ้าเราหัน เปิดปันเมื่อหู เอส บี เอส จี หูถ้าเบิ่งจะจึงแล้วหู เอาเรากำก่อน อ้าวเหลือหลังสุดท้ายแล้วครับเออครับใส่มาถึงเสาหลังเลยนะครับเดี๋ยวจะเน้นคุณภาพ มันจ้านะครับเวลาใส่เวทนี่มาถึงเสาหลังใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงครับลงบ่ายสาม นี่ก็ห้าโมงกึ่งแล้ว อ่ะเรียบร้อยใส่ได้ไปสิบเจ็ดหลัง เดี๋ยวน่าจะเพิ่มเติมคือเบ็ด ปลั๊กเขามีเนาะ
เล็ดปังหมี
เออเดี๋ยวไปเสริมนะครับมันมาขำแต่เตือ มาเดี๋ยวไปยื้อพอไอ้สีกันบุญไอ้อุ่ยมาตัวเนี่ยมันเดียวเนี่ยปันเปิ้ลปันเมื่อกันละ <laughs> มาตัว ไม่ได้กูอืม บรรยากาศยามแลง น้องสามขาครับ ใส่เบ็ดสิบปลายมาได้ <laughs> ใช้เวลา สามชั่วโมงครับเดี๋ยวธรรมดา โอ้ไม่ได้เฮีย โอ้พักผ่อนกันนี่ พักผ่อนนะ สักบึกเดียว สักบึกเดียว โอ้
โอ้
เน็ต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 ปิกมา
เน็ต
เอส บี เอส จี เลย สะเบิงสะจึง <laughs> ฉันนึกว่าไฟขับรถห้าวขนาดนั้น ดู ดึงเบรกมือดังควับ <laughs> ลมดีขนาดนี้
พระเอก แหมลมดีครับพระเอกอะ
<laughs> เออเราตกลงไปบ้านมายังไงโทรหาเป็นร้อยเบอร์ก็มาครับกายแตะโทรศัพท์เลย
สักเตีย
กินข้าววันนี้หิวแล้ว น่าทานได้ไหม
มีสักอย่างอ่ะ
ว่าไปเลย ตัว
ก็ว่าลืมมันยังฮะ
บอกจกทานมาตุ้ย
อ่า ไปเลยอะสีไปเลย
มันมีรถเครื่อง
ยุ่มได้ฮะ
ลุกขึ้นมาสี
ครับ
ปัจจัย
ยัง
ตกโตมีไหน
เดี๋ยวก่อนดูก่อน
เปิดเร็วๆปิดเร็วๆ อ้ายปิดเร็วๆ ปิด ตัวง่ายมาเลย ตกโตตก ฟังเหรอ สองรอบกัน เฮ้ย ว่าหมู ตายกู มีแล้วไง มีเหรอ ฮะ โอเค
มีแล้ว
บุแง่เมื่อกี้ว้าภาษีมีจะได้แน่
ไหน
อันแน่อันแน่
โอ้
เอาเขาละพี่ประตูไม่มาจากเข้ารถอุ้ยอุ้ย
โอ
นะเดี๋ยวว่าหมูมีมี
้ นั่นสัมภาษณ์
ไป อยู่ต้นไม้
มันโหลดมานี่นะเว้ยโอ้สีว่ามีมีต่อ
ก็ไปอยู่ล่อรถแห่พี่
โอ้โหดีดี ว่าไล่ไปไกล ห้ามขึ้นรถตายมันเคย
ไม่ต้องกลัวตกโซ
ถึงว่าแล้วไปใจเบ็ดครับรอบนี่
ถ้วยเดี๋ยวเอาถ้วยไปหาน้ำอ่ะ
เป็นรอบแรก ของผู้เจ้าว่างกำ
ฮะ หาน้ำเหือกันเดี๋ยว
เออเต้นเนาะ ไปครับ รอบแรก
รอบแรก
แล้วก็สับรอบสุดท้ายสำหรับคืนนี้ <laughs> พวกว่าเจ้าว่ากันไม่ได้มาไม่ได้มานะครับ
โอ้ไม่อันยาวดอกนี่เนาะคนเนาะ
อืมไอ้โทยาวเนาะ เน็ต
เจ้าวิทวันหลวม
อืม
เดี๋ยวเราเดิน
อืม
ไปเบ็ดเลยนะ
โอ้เนาะตะกี้ฝนมันตกเนาะ
ดีดอก
อืม ยังคงเดิม สภาพอากาศมันก็ มีผ่องนะครับ ที่มันจะมากินเบ็ด การเคลื่อนไหวเลยเนาะ
ก็เขามองไปอย่างนี้ ผมมีต่อนัก
เขาบอกป่าหน้านี่อาจจะกินดึก จะดึกขนาดไหนเนาะ <laughs> มีการเคลื่อนไหวเลย
ป้าป๋าหันตัวแล้ว
โอ้เนาะ เฮ้ยไปหันตัวแตะ
พ่นผมในหน้ามัน เดี๋ยวจืดเอาเลย น่าหันตัวอยู่กันเนาะ
เดี๋ยวก่อนขันยากไปใกล้ๆกะ
นะ มันจะได้ขึ้นดูไหน
เออ
ไม่ได้เอาขึ้นเลย
เดี๋ยวมันลำต่ำต่ำลงเลย
อ่ะ
นะครับหัวแรก
มันไง ลำบอ
โอ้โห นี่มันห้องป่าเนาะ
โอ้โหว่ะ
ห้องป่าอยู่เนาะ
ปลาช่อน
เออ
ห่อปลา กินแล้วมัน อืมมันมีซีรุดกันกะ
นั่น
เบ็ดเนี่ย
มาลูซิกูเบอร์สิบแปด
เต็มตา
มันผูกเกิดอย่างว่าก็ไอ้สี ถึงว่าได้ก็เจ้าเจ้า
ก็นั่นแหละ
ขนาดนั้น
ที่ตื่นตันก็
ก็ตั้นกะ เจ็ดแปดโมงก็มากะ เจ้าล่ำเนาะ กินข้าวด้วยหลวง
เดี๋ยวพอถ้าอันนี้ตื่นจะเอากลับโต๊ะมาตัวเนี่ย
เออเอา
จะใส่ ใส่ใส่ละไว้โอ้ปุ่นตัวนั่นนั่นอะไร
เฮ้โอ้มาตั้งเพ่เฮ้ย
กูเฟสครับ
เฟดกูเฟด มาตั้งเพ่เฮ้ยมาตั้งเพ่เฮ้ย
กูเฟสครับตัวนี้เฟสใหญ่หน่อย
ฮะ
ตัวนี้เฟสใหญ่มาหน่อย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้
อันนี้เฟสใหญ่หน่อย
อืม
โอ้ยกู
เดี๋ยวเอาเอาเอานิ่งๆนะนิ่งๆนะวะ นี่
นี่ ลื่นจ้อย
เบ็ดสำรองของมือ
มันลื่นลืมเลิก
อ๋อ
ฮัน ก็อยู่นี่
โอ้ก้อนนี่มันได้
ก็กระดาน
มาละ
หมาน
เนี่ยคือเขามาเขามาขวายเนาะ
อืม
จริงๆเขาจะใส่
แล้วใส่นักก็ได้นักกะ
สี่สิบหลัง นั่น อืม โอเคอยู่เนอะ
ได้ผลอยู่รู้
ใส่ลงดูใส่ไปสามชั่วโมงเนาะ
มันใจไอเบียนะแอมผู้ใส่ไม้ก็ได้
เออเออเนาะ แม่นแม่น มีเวลาเยอะเนาะ
ครับ
อืมเพราะมันซาฟ้าซาฝนด้วย
อืม
อืม กุ้งมันซ้ำหอยเก่าอะไรก็นี่จะเลี้ยวแล้วเนอะ นะครับอืม คนจ้าพวกอย่างพวกมันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเอาเพิ่มเนาะใส่เพิ่มเนาะ
ใส่เพิ่ม
มาเจ้าเนาะ
ครับ
อืม พอเบ็ดนะครับมัดไว้
ลูกปลาก็ไปจีเปียง
อืมแต่ นะครับลักกิว
กินคือว่าติดเลยเนี่ย สองนุ่ม
อืมสองห่างสองก้อ สองก้อ
เจ็ดเนาะ
แบบนี้อืม กูต้องเอาไอ้ก้อนมาใจก็ได้ <laughs> มาเจ้า แกไอ้สีนี่ลูกไอ้สีไฟเลื่อมจัง
เอาแต่ควายน้อย
เออควายก็ได้เป็นยัง
จะเอา จะเอา เอาหลับมาตัว
เออ นี่นี่เก่านะครับทำไมน้ำหนักๆ โอ้เบ็ดข้าวนี่ของเฮานี่ <laughs> เออต่อ ต่อนัก เอ้ไอ้สีเขานี่วาดใส่ไว้ห้าหลังเลยมึงเป็นไงพวกนั้น
ได้ นี่
ไอ้อยู่แต่มันนั่นนะนะเดี๋ยวไปเจอกันซอกก่อน
มันลุก
ลกจะได้อะเนาะ อืม เอส บี เอส จี แล้วก็ <laughs> ลกเพชรเป็นหลัง
นี่ไงข้าข้าก็ไอ้ใหญ่จะไป
<laughs> นี่เรือไอ้เบียร์ อันหนึ่งวัดวนจนจนเดิน ใส่กว่าอย่างวะสปะ โอเคนะครับสองข้อ โอเค
เบ็ดนี่เก็บไปได้มันพูงใส่ตัว
เออโอเคไป
เก็บมีดไปตัวเนี่ย
เออ
นี่อาวุธนี่อาวุธนัก
อืม สองตัว เฮ้ย
กระลูกป่า
อืม นั่นก็สี โอ้ปลาอย่างตัวเตะตัว ปักมันแน่นนี่ แล้วก็ก้อนมากะหล่นเข้าง่าวเนี่ยคุ้ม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 
หล่นทุกคนเลย
เออ
ลบเบ็ดเป็นหลังอ่ะ
นี่
เออเนี่ย
เนี่ยเนี่ยฮะเนาะฮะเนาะเนี่ย
ไอ้ยะ
สองก่อ น้อย ใส่น้อย ใส่หมกแกงอันใส่นี่
เสียลมขนาดนักอ่ะ
ใส่อย่างก็ไอ้อย่างก็ ดอกป้าน ไอ้เบี้ยมาสักครับ
ใส่ ใส่แกงนกป้าน
ที่เหลือจะมา
เล่นแบบ เป็นคู่เลย
มาเป็นกู้เนาะ
เอาแพ็คคู่
นึกว่าจะไม่ได้ เอฟ ซี จะไม่ได้หันละอุตส่าห์ลงทุนไปใส่สามชั่วโมง
เล่นแพ็คคู่
โอเคไอ้ก้อนผูกป้ากันเนาะ
เข้าวงเข้า
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัยนะครับไอ้ก้อนอีกกับว่าเขียวนะครับ พวกกระโทรหากันมาใจเบ็ดมาเจ้านะครับเน้อนะครับบ่ไม้ก็เสียดาย ไอ้สีพักผ่อนเนาะ โอเค
ครับผม
ครับครับโอเค